เซิร์ฟนี้เราเราจะสร้างบ้านที่แบบยิ่งใหญ่เราจะแข็งแกร่งแล้วเรา
ที่เราอะไร
อ่า
ก็จะ
ไม่อันนี้คือกิฟต์ reset world เหรอหรือว่าอะไรไม่ใช่
ปลูกผักได้
ใช่เราจะปลูกผักเราจะตก
ใช่ปะ
เป็นผมสร้าง world ใหม่เลย
ปลา
โอเค
พี่ไม่ใช่คือเรื่องอะไรแบบสร้างสร้างสร้างไอ
ฮะ
preset ใหม่อะ
สร้างตัวใหม่
<laughs> เขาบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เล่นเกมนี้หรือเปล่า
คราวสุดท้ายที่เล่นเกมนี้ไม่ยากยากยาก
เขากำลังหมกมุ่นกันอยู่น่าจะยากนะคะเกมนี้
น้องว่านอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้เปิดทีวีได้
ไม่ใช่พี่แทนนี่หรอ
skill cooking
<laughs>
เปิดทีวีแล้วเปิดทีวีได้ skill cooking พี่ดูทีวีอยู่กอร์ดอนแรมซี่มัน
เชี่ยเอ้ย
เอางี้เอางี้พี่แทนนี่
กำลังสอนทำอาหาร
ตอนซี่อยู่อะพี่
ถ้าพี่แทน
ว่า
เฮียแต่ว่าแต่ว่าผมไม่สามารถอะดิพี่เพราะว่าซอมบี้มัน
นี่มาเล่นอ่ะ หนู เลิกเล่นเลย
เลิกเล่นเลย
รอบล้อมบ้านเลย
ใช่เหรอ
เยอะมากเลยพี่เกมเนี้ยใช่คือดูเล่นแอลคนดูห้าสิบดูเล่นเกมนี้ห้าร้อยอ่ะ
เหรอ โอ้ยพี่พี่โอ้โหเชียใช่เหรอ
ถุงดำมันใช้ไงวะมีใครรู้
ใช่
บ้าเต้อ่ะ
ป่ะ
ห้าสิบนี่คือเมื่อกี่ปีที่แล้ว
เมื่อกี้นี้เลยพี่
อ๋อเหรอเพิ่งเปิด stream ใช่ไหม
มันกดมันกดเปิดทีวียังไงวะพี่ชิบหายละ
เชี่ยซอมบี้มันวิ่งเข้ามาในบ้านพี่แล้ว
โอ้ไม่นะชิบหายละตั้งค่าทีวี กูอยากได้ cooking บ้างอะกดเปิดไงวะเนี่ยอ๋อเปิด อ๋อมีช่องมีที
ใครใครวิ่งหนีซอมบี้อยู่ตรงนั้นอะ
พี่พี่เหรอผมอยู่ในพี่พี่อยู่ไหนอะ
ใช่ปะขึ้นมาข้างบนซ้ายดิที่มีรถปะ
อ๋อเจอแล้วเจอเจอพี่แล้วพี่พี่ไป
เชี่ยอยู่กับไอ้กิฟอีกแล้วเดี๋ยวแม่งทิ้งกูตายแน่ๆเลย
ไอเชี่ย <laughs> ไอไอบ้านไอบ้านหลังไอบ้านเล็กนั้นน่ะมันมีนั่นน่ะมันมีของแน่นอนอ่ะเสียดายว่ะ
ไม่แต่จริงๆพี่ดูวิธีการล่อซอมบี้มาแล้วนะ Break line of sight อะ
พี่ผมเข้ามานี่ก่อน
Do you know Do you know how to break line of sight
เออทำยังไงวะมันมันระยะเหรอพี่
คือซอมบี้อ่ะมันมองเห็นเราได้ไกลมากเลยเว้ยแต่ว่าถ้าเราเดินหลบมุมอ่ะ เข้าไปในมุมตึกอ่ะแล้วยืนแช่อยู่ประมาณห้าถึงหกวิอ่ะ แล้วก็วิ่งหนีไปที่
มุมตึกเหรอพี่
ใช่
แบบว่าเป็นแบบ blind spot อะไรเงี้ยเหรอ
คือคือให้นึกภาพว่าซอมบี้มันจะมองไม่เห็นเราผ่านบ้านใช่ปะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วมันมันจะเดินมาที่จุดสุดท้ายที่มันเห็นเราอ่ะก็คือมุมตึก ให้เรายืนรออยู่ตรงมุมตึกประมาณห้าถึงหกวิกว่ามันจะเดินมาถึงอ่ะพอพอเลยไปห้าหกวิเราก็เดินไปที่อื่น แล้วพอมันเดินไปถึงมุมตึกมันก็จะไม่เห็นเราแล้ว
เฮียเท
อันนี้คือที่ที่ศึกษามาแต่ก็ยังไม่เคยลองทำจริงไม่รู้จะได้ป่ะ
ว่ะ
ใช่พี่พี่
กาต้มน้ำกาต้มน้ำอันนี้มันเอาไปเอาใช้
พี่ลากซอมบี้เลยพี่
เดี๋ยวพี่ลากให้เดี๋ยวลองดู
ทำอันนี้ได้
มุมตึกเหรอผมลองตามมาได้ไหม
เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆแต่ว่า
ผมเลือดไหลแล้วพี่ผมเลือดไหลแล้วพี่
ใช่เหรอ ไม่ไม่ต้องตามมาก็ได้นะไปหาไปหาผ้า <laughs> พันแผลก็ได้นะ
<laughs>
เพราะซอมบี้มันไม่ได้ตามพี่แบบซอมบี้มันตามกิฟต์อะ
รู้สึกร้อนกระหายน้ำควรถอดเสื้อผ้า ออกกำลังกายต่อ
อ้าพี่โดนกัด พี่โดนกัด Mayday Mayday
เช ด
บาดเจ็บแล้วเลือดไหล
เกมอยู่ในบ้านเรื่องหาวุธอยู่หาวุธอยู่
ผมเลือดไหลครับผม วันหนึ่งเรียกว่าสองเปลี่ยน
เปิดประตูสิเวน
โอ้ไม่นะความผิดพลาดได้ถูกสร้างขึ้นแม่จ๋า ผมอยากเจอแม่เหลือเกินเลือดผมไหล ตัวผมเริ่มหนาวช่วยด้วย
โคตรจัด
มีอะไรที่จะ ใช้เป็นผ้าพันแผลได้บ้างเนี่ย
เสื้อตัวเองไงพี่ฉีกมันออกมา
ไม่มีเสื้อเลยไม่ได้เอา เสื้อมา
What the fuck
<laughs> มีแค่กางเกงใน แล้วก็ถุงเท้า
แม่ง
สีชมพู
แม่งอย่างหนัก
ไม่แล้วซอมบี้มันหายไปไหนหมดวะ มันไม่ตามผมมาแล้วเหรอ ตามมาสักตัวดิจะเอาผ้าพันแผลหายแล้วไอ้ตอนที่อยากให้ตามก็ไม่ตาม
นี้ทั้งตัวมีแต่บาดแผล แล้วถ้าเราว่ายน้ำอ่ะมันจะตามมาได้ปะ
มันว่ายน้ำไปด้วยเหรอ
เชื่อไม่ได้ว่ะ
ก็แย่แล้วพี่
นะซ็อก
กิน
นี่เอามาใช้ได้ไหมเนี่ย
แคลอรี่น้อยเราต้องการของแคลอรี่เยอะ เราจะเป็น
Dirty Rag
ติดหน้าต่างเร็ว
เดี๋ยวนะพวกพวกพวกพี่อยู่ตรงไหนกันนะเอาไอ้เหี้ยเรื่องกูไหลสัตว์อ้าว
โอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันฮะยังไม่ได้เปิดแมปเลย
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่เดิมกันนะพี่ไอ้เหี้ยซอมบี้ตัวนี้ตายได้ไงวะเนี่ย
ไม่ไม่ได้อยู่ที่เดิม
เดี๋ยวเจอบ้านแล้ว ขอพักก่อนเลยเหนื่อยสัตว์
ฉีกผ้าก่อนเลยแล้วกัน
Come on boy get over here
เหี้ย
ไอ้ถุงดำนี่เอาไว้ใช้ทำอะไรนะ
เหี้ยผมผมมาเกิดในโซนดีว่ะผมผมเกิดในโซนแบบผม
ก็เอาไว้ถือ
ถือมือรองแล้วมันจะมันจะมันจะได้เหรอพี่
เกิดใกล้ๆกับบ้านเลยอ่ะ อุ้ยไอ้เชี่ยซอมบี้มีปืน
ก็เอาของใส่ถุงดำอะแล้วจะแบกของได้เยอะขึ้น
อ๋อถือมือรอง
ผมจะ ผมว่ามันอยู่หลังนี้ก็น่าจะได้นะโห ซอมบี้เยอะอยู่เนี่ย
เป็นไรพี่
<laughs> พี่พี่เจอแบบว่าค้นหาอยู่แล้วแบบว่าเจอของพี่แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยอยู่ขึ้นมาแม่งแมงสาบ
<laughs> แมงสาบดิบ
ทำไมอ่ะก็กด enable
ต้องไปต้องไปเดินในป่า
Never search
เฮียเจอจิ้งหรีดว่ะ ลองกินเลยแล้วกัน ไหนเก็บก่อนเก็บก่อนของอร่อยนี่เอาไว้ทอด
โอ้ยพลาดอีกแล้ว โอ้ยโดนกัด
ไอ้เชี่ยกูวนกลับ กูวนกลับมาที่เดิมใช่ไหมเนี่ยใช่ มามึงเข้ามานี่ก่อนมาสัก
ช่วยด้วยผมโดนกัดแม่จ๋า
เข้ามานี่ก่อนวะ กูอยู่กูอยู่กูอยู่ตรงเอ่อ เอ่อ กูอยู่ตรงกลางเมืองแบบว่า
มาอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ตรงโรงเรียน
<laughs>
เหี้ยเอ้ย
อ่ะฮะ
โหมันสะดุดตาจริงด้วยว่ะเป็นเทรดที่ระยำอยู่เหมือนกันเนี่ย
อ่ะ เนี่ย
<laughs> คุณบอก
อ่ะ
ใครคืออะไรแตกแล้วพี่
แตกแล้ว
<laughs> ชีด ไอ้เหี้ยมันต้องหนีไปนอกเมืองว่ะไปเจอกันที่บาร์ดีกว่าผมวิ่งไปบาร์แล้วไอ้เหี้ย วิ่งไปบาร์แล้วหยิบ
ได้ได้
ลองดูดิศพนี้มีอะไรบ้าง Classic Watch แมว
เออ สัตว์เอิม น้ำมันใส่ไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยกระเป๋าดีบุกเปล่าทิ้ง โอเคช่างมันก่อน
เอาว่ะได้สร้อยทองมา bling bling motherfucker swag อะ
สแวกเหรอพี่
ตอนนี้โคตร swag มันก็จะช่วงเย็นแล้วต้องต้องดูทีวี
ไง
เฮ้ย รายการทีวีมาแล้วหกโมงเย็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีอะไรดูอะพี่ผมอยากดูบ้าง
ดูดิว่ามันเพิ่ม skill อะไร อันนี้มันจะเป็นหมวดหมู่ survivalist มั้งพวก fishing trapping กับ foraging อะ
เดี๋ยวนะบ้านนี้มีทีวีไอ้สัตว์ หายแล้วกูจะนี่ได้อะไรไปพอจะสู้ได้บ้างละ
ผ้าผ้าผ้าที่ไปแบบต้มน้ำอ่ะ
เออเอากาต้มน้ำมาแล้วก็เอาเอาไปไปอยู่ใกล้ๆซิงค์แล้วก็เอ่อกดเติมน้ำใส่กาต้มน้ำแล้วก็เปิดตัวเปิดกาต้มน้ำแล้วพอได้น้ำร้อนเสร็จปุ๊บก็มันก็มันมันก็น่าจะ
ที่ที่ต้องใช้หม้อ อ่า พอน้ำต้องร้อนใช่ไหม
ใช่ ผมรู้ว่ามันเพราะอะไรเพราะผมกดอันนี้ไว้
น้ำน้ำร้อนแล้วยังไงต่อนะ
เออกูจำไม่ได้แล้วอะแพตตี้เคยสอบมารอบหนึ่งกูจำไม่ได้แล้วหรือช่องแชทวะ
โอ้ชิต มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
เที่ยงคืนก็ดูดูทีวีได้เหรอ
ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเว้ย
ไม่เที่ยงคืนไม่มีรายการ
อ๋อโอเค มันก็คือชื่อผีกันมันมาเคาะประตูบ้านหนูแบบ
มันมีตอนหกโมงเช้าตอนเที่ยงแล้วก็ตอนหกโมงเย็นมั้ง ถ้าที่พี่เข้าใจนะ หรือว่าเที่ยงคืนมันมีรายการวะ
เชื่อมีตัวอะไรอยู่หน้าบ้านกูสักอย่างแต่ว่า
อ้าวโดนกัด โอ้โหบิเทน ไม่รอดแล้ว
โดนอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้วพี่
โอ้โหออกมาซ่าตอนกลางคืน
มีการตกปลา
สรุปแล้วรีใหม่กว่าพี่ <laughs> ไม่ได้ดูทีวีหยอกหยอกหยอก พอบอกแล้วดูทีวีไม่สำคัญอะแม่งตายแน่นอนอะ
ใจแย่
อุ้ยเชี่ยหนูก็โดนกัดด้วยเลย
เลือดไหลเป็นสายโลหิต
บาดเจ็บละอุ้ยโอ้โหบาดเจ็บถึงตายได้ไอ้เชี่ยผมไปแล้ว
พี่หนูถูกกัดแล้วทำไงดีวะหนูเล่นใหม่เลยดีไหม
อุ้ย ไอ้เชี่ย
เออต้อง เล่นใหม่เลย
อ่ากูตาย
เนี่ยไม่ไหววะ
ไอ้เหี้ยกูตาย
เออมีใครที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
มามา
อุตส่าห์เอาชีวิตรอดได้ตั้งนานไอ้สัตว์ตายเพราะเห็ดป่าไอ้เวน
กินเห็ดผิดเหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดนเห็ดป่าฆ่าไอ้นรก
พี่หนูถูกกัดหนูเศร้าอ่ะ
ไอ้ห่า
แพทเอ่อพี่เกิดใหม่แล้วแพทนี่ปะวาร์ปมาหาพี่ปะ
ตุยเย่เลยกู
ไม่น่าออกไปซ่าตอนกลางคืนเลย
ไอกระเป๋าหนังสือผมเก็บหนังสือมาเป็นสิบเล่มเลยเปรต ตายอยู่ดีเหี้ยเพราะเห็ดป่า
ได้เวลาวิ่งไปตายแล้วสุวาฮาร่า อาเฮือ
ไม่รอดนะฮะ จดจำไว้ ตอนนี้ โอเคกูเกิดในบ้านที่ไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวนะ
หมอที่เกิด
เฮ้ยใกล้จากที่เราตายครับอยู่อยู่แถวๆนี้เราวิ่งกลับไปเอาศพตัวเองได้
หมอนี่มันกำลังจะเดินมา
คือเลือดเลือดในบ้านนี่มันต้องทำความสะอาดไหมเนี่ยหรือว่าไม่ต้องทำความสะอาดก็ไม่เป็นไร
ต้องพี่ต้องไม่งั้นติดเชื้อ
แดนแมกกาซีน
เลือดเลือดเราเองก็ติดเชื้อเหรอ
ไม่แน่ใจเผื่อเกิดอะไรขึ้นเราเราจะตายห่ากันหมดเหรอ
อ่านก่อนอ่านก่อน
อ่านแล้วอ่านแล้ว
พันก่อน
อืม
มาครับ
เอ้ยเต้นแล้วมันเจ็บเลยนะ
โอ้ย
disinfect rack ได้ skill ไหมเนี่ย
หนูโดนกัดได้ไม่เป็นไร หนูเป็นแท้งให้
ครับของไม่ได้ skill อะไรเลยเหรอ The fuck
ห่วงอยู่
ปังขอขอขอ
ครับของไม่ได้ skill first aid เหรอเนี่ย
ขอวิ่งขอวิ่งไปขอวิ่งไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างแถวนี้
เฮ้ย
Mother fucking shit คือกีนี้ถ้าผมไม่
ไหน
อ่าน
ทราบแบบจะออกไปขนศพซอมบี้ตอนคืนนะอยู่ข้างในบ้านออกกำลังกายป่านนี้
อ่าน limited แล้วเก่ง
skill พุ่งแล้ว
พี่บอก
ออกไปซัด
ป้าเหรอ
เฮียปังตอไม่ยังเดือด
โดนซอมบี้ลุมกัดเฮ้ยจริงๆปากกาถือไว้แล้วแบบเอาไว้จดก็ได้นะว่าใน map มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
จริงจริงจริงดีดี
อันไหนเป็นบ้านอันไหนแบบ loot ไปแล้วบ้านนี้ loot หมดแล้วอะไรเงี้ยก็ไอ้
เฮ้ยเรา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 ค่อยๆเคลียร์ป่ะไหนเราค่อยๆเคลียร์ทีละอันป่ะ
เฮ้ยตัวตัวตัวนี้ห้องอาหารพี่อยู่ไหนอันนี้อยู่ผมอยู่ไอ้ล้อมห้องอาหาร
อุ้ยอุ้ยมีซอมบี้มีซอมบี้
แล้วสรุปแล้วซอมบี้มัน spawn ได้ปะ
น่าจะได้นะ
ว่า
มันอยู่ที่ตั้ง
พี่
ถ้าซอมบี้มัน spawn ได้อะเคลียร์ไปมันก็เท่านั้นปะ
เซิร์ฟพี่
มันก็แบบโดน jump scare อยู่ดี
ใช่พี่ วันขีดไป
แต่ถ้ามันไม่ spawn น่ะถ้าเราแบบถึงจุดที่เราเป็นเป็นสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วอ่ะเราก็จะเบื่อเหี้ยๆนะพี่
เออ เออ
โอ้มันไม่หมดหรอกพี่
ไม่แต่ก็เรียกว่าเป็นเป็นจุดที่ถ้ามันต้องดูว่าซอมบี้มันจะเยอะแค่ไหนวะหรือไม่ก็แบบมีมี
คือ
spawn limit อะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีพวกแบบอีเวนต์ไงมันจะลากซอมบี้มามาหาเราอ่ะ
เสียงจากไหนวะ ใช่ใช่ใช่
คือคือยังไงใน map ทั้งหมดอ่ะมันเยอะมากอยู่แล้ว
อันนี้ถ้าเปิดประตูนี่คือเจอเลยป่ะวะ
ใครเปิดประตูวะ
ก็คุณแค่นะพี่
อ๋อเขาบอกว่าซอมบี้เกิดใหม่ได้
เชี่ยผีหลอกมัน
item ในบ้านก็เกิดใหม่ได้อย่างนี้เท่ากับว่ามันก็ไม่มีทาง
อันนั้น
loot บ้านได้หมดเลยดิฮะ
ใช่
เราเปิดไปซัดป่ะหรือเรายังไงดีวะ
เออ มันมันมันน่าจะหลายตัวนะพี่
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก